หกสิบ วินาที รู้ครบ จบเรื่องรถกับมิสเตอร์ B-Quik สี่ เคล็ดไม่ลับ เตรียมแอร์รถยนต์ให้พร้อมรับหน้าร้อน และฝุ่น PM สองจุดห้า หนึ่ง เช็คน้ำยาแอร์ว่ายังอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ สามารถตรวจสอบได้โดยสังเกตจากตาแมวบริเวณไดเออร์ สอง เช็คกรองอากาศแอร์ว่าไม่มีการอุดตัน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการกรองฝุ่นละออง และการทำความเย็นของระบบแอร์ กรองอากาศที่สะอาดจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตู้แอร์ รวมถึงควรเปลี่ยนกรองอากาศแอร์ทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตร สาม เช็คคอมเพรสเซอร์ สายพานแอร์ และท่อต่างๆในระบบ ไม่ชำรุด อุดตัน หรือเสื่อมสภาพ สี่ ไม่ละเลยการล้างคอยล์แอร์และตู้แอร์เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรก แบคทีเรีย และเชื้อโรค เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่จับตัวตามครีบคอยล์แอร์ บริการล้างแอร์ไม่ถอดตู้แอร์คลีน และบริการฟลัชชิ่งระบบแอร์ เริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่าแรง พร้อมรับประกัน สามสิบ วันที่ B-Quik ทุกสาขา ครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik